ปวดหัวแรงบ่ แรงบ่
บ่ค่อยแรง
บ่ค่อยแรงหันหน้ามาเบิ่ง คือเฮ็ดคือคนหน้าหมดแรงเหมือนเหมือนกับสิบ่รอดแท้หึ หึไปหาหมอไหม ไปอีกหมอ ไปหาหมออีกหมอบ่ ว่าจั่งใด
ไป
ไป อู้เฮ็ดให้กว่าคนเหนื่อยคักเหนื่อยแหน่กินก็กินได้สามคำ จะกินขนมก็กินได้จักคำนี่ ฮะ
คำสองคำ
คำสองคำ มามาแม่ป้อนอีกมา กินน้อยน้อยแต่กินดู๋ดู๋เอาเนาะ หนูบ่กินข้าวมันสิมีแรงได้จั่งใดล่ะลูก โอ้ย เอ้า กินทีละนิดละหน่อยเอา ค่อยค่อยกิน บ่ต้องฟ้าวกินได้หมดมื้อ บ่กินข้าวมันบ่มีแรงเดะ กำลังมันบ่มีมันก็สิสู้ยาได้บ่ ต่อให้ไปหาหมอดีดียาดีดีได้มันก็บ่ได้เดะ สงสัยสิได้ไปนอนให้น้ำเกลือแล้วมั้งนี่คือ อ้าว ก็บ่กินข้าวไง คนบ่กินข้าวมันก็ต้องไปนอนให้น้ำเกลือเท่านั้นตั่ว เอ้า บ่ไปสิเฮ็ดจั่งใด งั้นต้องกินข้าวเยอะเยอะ บ่ต้องดูเลยโทรศัพท์ดูแล้วปวดหัว หยุดดูไปก่อน จักให้มันหายก่อนค่อยดู ถ้าจะดูอะคือฟังอย่างเดียวไม่ต้องดู ไม่ต้องไปจ้องโทรศัพท์ เพราะมันเฮ็ดให้ปวดหัว หนูรู้บ่ หนูต้องกินข้าวแล้วก็พักผ่อน หนูจั่งค่อยจะหาย นี่สองวันแล้วยังสะลึมสะลือ ยาก็ได้มาแล้ว กินจนว่าสิหมดแล้วยาน่ะก็ยังบ่ดีขึ้น มันบ่แม่นเดะนี่ น้ำหนักก็ลดลงหมอก็แฮ่งว่าอยู่ ทำไมน้ำหนักตัวลดเพิ่นว่า ฮ้วย คนบ่สบายกินข้าวบ่ได้สิให้น้ำหนักเพิ่มได้จั่งใด เราก็อยากสิร้ายให้หมออยู่เดะ เอ้า อดเอา อดสากิน อดสากินเอา <coughs> ปวดหัว สองมื้อแล้วบ่ได้ไปโรงเรียนสองมื้อแล้ว อดกินเอาก่อน อันนี้ สายไหมเบเกอรี่เพิ่นว่า ซื้อขนมปังไส้อันนั้น ขนมปังไส้ฝอยทองรสส้ม มันก็แซ่บอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่าก็กินบ่ได้คือเก่า มันเป็นนำหยังมันจั่งค่อยเป็นแนวนี้หวา สามมื้อดีสี่มื้อไข้อยู่เว้ย โอ้ พอเทินแต่สิปัวเดะนี่ มันก็แซ่บปานนี้นะ
น้องแม่บ่ไปขายของเลย
ขายของจั่งใดล่ะ อยากไปอยู่แหล้ว สิไปนำบ่
แม่น
สิไปนำต้องเฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงไม่ใช่มาซึมสะลือแบบนี้ลูกค้าบ่เข้าร้านดอก ถ้าสิซึมแบบนี้ ลูกค้าสิมาว่าแม่หยังลูกป่วยก็ยังสิดั้นด้นหาเงินสิว่าซั้นล่ะ <laughs> ก็อยากหาเงินอีหลีนั่นล่ะเนาะ บ่มีเงินสิใช้แหม
ก็บ่ต้องไปฟังลูกค้าติล่ะ
หือ งั้นหนูลุกมากินข้าว หนูกินอันนี้ก่อน อันนี้มันมีรสชาติเปรี้ยวๆอร่อยอยู่
มันเป็นลูกกลม
อืม มันเป็นรสส้ม บ่กินข้าวบ่กินยาร่างกายมันบ่ฟื้นเร็ว หนูอย่าทำตัวให้มันซึม หนูอย่าทำตัวให้มันอ่อนแอ ถ้ามันอ่อนแอมันสิแพ้ไข้หวัด ถ้าทำตัวอ่อนแอมันจะแพ้ไข้ เราต้องทำตัวให้มันแข็งแรงมันถึงจะชนะไข้ คือแม่เห็นบ่ ขนาดแม่บ่สบายแม่ทำตัวให้แข็งแรงแม่ก็ยังบ่เห็นได้เป็นหยัง ก็ยังไปนั่นมานี่ได้ กินได้นอนหลับเฉยเลย กินยานอนหลับเอา กินยานอนหลับเอา อันไหนแซ่บกว่ากันระหว่างข้าวต้มปลากับขนม
อืม
ขนมแซ่บกว่า เอากินขนม กินหยังก็ได้ขอให้มันมีสารอาหารลงไปในท้อง จะได้กินยาได้ มันจะได้บ่กัดกระเพาะ โอเคบ่ โอเคไหม โอ้ย จ่อยเหลือแต่กระดูกแล้วนะ ข้าวก็บ่ค่อยอยากกิน กินข้าวสามคำ เอาพี่น้อง กินข้าวสามคำ แม่อิ่มแล้วว่าซั้น จักสิเอายาหยังมาให้กิน จั่งสิกินข้าวได้หลายหลายแล้วก็สิอ้วนคือชาวบ้านเขาเนี่ย ไผมีวิธีแนะนำลูกกินข้าวยากกินข้าวน้อย แนะนำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย อันใดว่าดีก็สิหามาให้กินให้หมดซุอย่างล่ะ เหลืออยู่ผู้เดียวที่ต้องดูแล พวกอื่นเขาใหญ่เขาดูแลเจ้าของได้หมดละ <laughs> โอ๊ย บ๊ายบายก่อนค่ะลูกรัก ปัวกันต่อไป ในเมื่อเป็นลูกเราแล้วก็ต้องปัวกันต่อไป แข็งแรงภายในมื้อสองมื้อนี้เด้อ หาเงินบ่ทันใช้เด้อนี่ ค่าใช้จ่ายหลายโพด เป็นคือกันบ่พี่น้อง ตื่นเช้ามาหาแต่เรื่อง อั่น ให้ดูแลนี่ หือ เมื่อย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 